เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา กันอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับผมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เรามากับเกม Wild Bounty Showdown กันอีกแล้วจากคอนเทนต์ทุนน้อยสอยเงินล้านนั่นเองนะผู้ชมเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าตื่นเต้นและเหนื่อยล้าไปพอๆกันนะเหนื่อยแค่ไหนก็ดูหน้าดูหน้า เออเดี๋ยวไม่ไหวแล้วหาวโชว์เลยได้ไหม คือแบบมันปั้นขึ้นยากพอสมควรเลยนะผมบอกเลยว่ามันยากพอสมควรเลยกับคอนเทนต์นี้นะใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะท่านผู้ชม ไม่งั้นผมจะหลับตาเล่นแล้วนะเนี่ยหลับตาเล่นเลย ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ลาก็แย่แล้วฮะ มา เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดบาทยังไม่ได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านเลยแต่ถือว่ามาไกลจากทุนห้าบาทนะถือว่ามาไกลพอสมควรนะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งซัดกันเลยอะ โอ้ยแตกอยู่ เคบวก เอ ฮะ แล้วคูณสี่ที่หมวกทั้งแถวเฮ้ย กดปุ๊บขึ้นแสนปั๊บท่านผู้ชม ของจริง ปล่อยมันไหลดีไหม ไปเลยเงินรางวัล super mega ที่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทครับผม bet ละสองร้อยอะ ได้อยู่นะ ไป เอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนนะครับผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตเชิญได้เลยท่านผู้ชมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นี้กดเข้าไปสมัครกันเยอะๆได้เลยช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากลดแลกแจกแถมเยอะมากนะครับผมฮัลโหลไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้ามาลดแลกแจกแถมอะไรครับผม โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครไม่มีเครดิตที่จะปั่นไม่มีเงินทุนที่จะลงนะสามารถกดเข้ามาในกลุ่มและทำกิจกรรมล้ำเครดิตฟรีกันไปได้เลยวันหนึ่งแจกไม่ต่ำกว่าสามร้อยเครดิตแน่นอนฮะ สามสิบหมุนนะยาวไปเลยฮะต้องแตกมาบ้างแหละ นี่ไงพูดพูดมาปั๊บครับ ขอยัดหลับตานะ โอ้โหเหนื่อยจริง bet สองร้อยไม่ขยับขยื่นกระเตื้องกระหลือกระหือลือขึ้นมาเลยฮะ อุ้ย เรานั่งดูมาแบบจะจะจะสิบหมุนแล้วนะเก้าหมุนแล้วนะแล้วดอกนี้แตกมาครับ อุ้ยได้เรื่องอยู่แปดครับคุณ โอ้โหสามพันสองฮะ จบที่สี่หมื่นเอ้ยสี่พันแปดร้อยยี่สิบบาทเบอร์ไปหมดแล้วฮะตอนนี้ นั่งดูยาวๆไปเลยนั่งดูยาวๆไปเลยขออนุญาตนั่งหลับไปด้วยนะครับผมไปเลยฮะดูไปเรื่อยๆนะ ปั่น auto ฮะตอนนี้ เข้าสู่ชั่วโมงการปั่น auto ฮะ อันนี้แสดงว่าแสดงว่าแตกเหรียญกลางๆ โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตโตที่ สี่พัน บาทฮะ แต่ไม่มาจริงว่ะไม่มาเพิ่มจริงว่ะเอาขออนุญาต stop bet ไว้ก่อนแล้วกันเฮ้ยแล้วมาเลยเหรอ คูณสองสวยงามฮะ feature สองโอ้โห จ่ายหมื่นห้าเลยเหรอ เอามาดูดิ เอามาดูดิ รอฮะอีกตัวเดียวเท่านั้นถ้าจอดก็คือจบ แต่มันก็ต้องจอดอยู่แล้ว feature ซื้อ ท่านผู้ชมผมจะหลับตานะใครดูแล้วอย่าลืมทายบอกผมด้วยนะผมจะฟังแค่เสียงนะ ว่าแตกกว่ามันเท่าไหร่นะพร้อมนะ จนกว่าแบบมันจะขึ้นแบบเงินรางวัลรวมอะไรอย่างงี้นะไปฮะขออนุญาตนะหลับตา อันนี้ไม่แตก อันนี้แตกมาหนึ่งครับคูณหนึ่ง อะไรอ่ะ หรือว่าฟรีในฟรีนะผู้ชม โอ้โห รออีกหนึ่งตัวฮะ โอ้โหคูณแปดฮะ คูณสิบหกครับผม คูณสามสองนี่ปืนสามก็บอก แล้ว โอ้โหคูณแปดอีกแล้ว คูณสิบหกอีกแล้วครับเจ็ดพันนะ เดือดอยู่ เดือดเลยแหละไม่เดือดอยู่เดือดเลย คูณแปดครับ โอ้โห ยังไม่เด้งไปต่อเลยอ่ะท่านผู้ชมยังไม่เด้งไปต่อไหนเลย แต่ตอนนี้ก็ขึ้นแสนได้สำเร็จแล้วนะ เงินรางวัล super mega ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาทฮะ นิดหน่อยนิดหน่อยท่านผู้ชมนิดหน่อยนิดหน่อย เงินรางวัลรวมอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสองร้อย บาทฮะ ยังไงดีท่านผู้ชมต่อดีไหม ให้ห้าหมุนแล้วกันนะ ให้ห้าหมุนแล้วกันแตกคือจบไม่แตกคือก็ก็จบเหมือนกัน หนึ่งไป เสียงแบบนี้รอลุ้น scatter แน่นอนฮะ โธ่ คูณสองสวยงามแล้วคูณสี่มาหรือเปล่า คูณสี่มาที่ปืนสามก็บอกกับสาววายฮะ คูณแปดรอเซตกมาฮะสี่ตัวรอลุ้นฮะ scatter สี่ตัวคาวบอยคูณสิบหกไปอีกครับ จะเดือดแล้วนะ โอเค เงินรางวัล super mega ที่หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย สัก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 อย่างอะไปอ่ะอีกไม้หนึ่ง ไม่แตกเลิก เอาแตกก่อนแล้วแตกก็เลิกเหมือนกันฮะ <laughs> มาดิคูณแปดครับผมแล้วคูณสิบหกแตกมาที่หมวกบวกไว้คูณสามสองมาเปล่า เงินรางวัล super mega ที่หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ บาทฮะ โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซูรุปากากันด้วยนะครับผมไว้เจอเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับตอนนี้ก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทกันไปแล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ